นึกว่ามันตัวเดียวอุ้ย อู้ มา กุ้ง นี่นะพี่น้อง
ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะครับผมเนาะเช้านี้ก็6 โมงกว่าแล้วพี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามรอบคือเก่าแล้วผมเช้านี้ ปลาก็ขึ้นดีอยู่พี่น้องแต่ว่าห้าวหาวครับผมปลาฟังขึ้นมีตัวใหญ่ครับผมเนาะช่วงเช้านี้ขึ้นเต็มเลยครับผม บ่อน นี่ตัวใหญ่ปลาคอครับผมยืนเบิ่งอยู่พักหนึ่งแล้วพี่น้อง ยามแลงก็ขึ้นดีครับผมแต่ว่าบ่ค่อยเข้ารอบฟังนี่นะผมเนาะน้ำมันลึกนี่จังไหนวะครับบุนี่ครับผม ตะกี้เขาดีดีได้ฟังนี่ก็ได้เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเข้าเลยหลังๆมานี่มันแปลนขึ้นเดี๋ยววันนี้ยางดูหลาย คนก็มาตกหลายปลาบ่ค่อยเข้าครับผมปลามันตื่นนะครับผมเนาะมันต้องเงียบๆผมพี่น้องฝนตกเขาดีครับผมฝั่งนี้โอเคผมพี่น้องเดี๋ยวเช้านี้ก็สิพาให้พี่น้องไป ยามรอบคือเก่าแล้วผมเนาะเสือนอนกินฮอดเองมาเช้านี้เฮาสิมานบ่ติดตามกันครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพาเพื่อนพี่น้องมายามตรงหน้าท่อครับผมเนาะนี่พี่เล็กก็มาสอนกุ้งครับผมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิปลาสิเข้าบ่ ลงมาเมื่อกี้พี่เล็กก็บอกว่าปลาเขาครับผม หลังหนึงพี่น้องสุดนี้บ่เขาครับผม เพิ่นบอกว่ามีปลาเขาอยู่หลังนี่ แต่ผมว่าสิโตใหญ่บ่ ปลาอีหยังกันเนี่ย มาดูกันครับผม แม่นบ่ หลังนี้ใช่ไหมพี่ เหมือนมีคนลื้อไม้ขึ้นมาครับผมเนาะ เรียกว่ามีปลาเขาปลาเขา เดี๋ยวบ่าวเบียเบิ่งกัน ปลายังเขาอู้แม่นี่พี่น้อง มุนระยะเลยครับผมพุ่นนะเปียกๆทางในครับผม แต่ไม่รู้ว่าสิโตแง่บ่ได้อพี่น้องเดี๋ยวเอาไม้ออกกันครับผม เอาไม้ออกกันผมพี่น้องเรียกว่าปลาถือครับผมเนี่ยอีดีครับผม หลังนี้ครับผมว่าสิโตแง่บ่ เอาไม้ออกก่อน โตแง่ซ้ำใด ปลา ดันรอดเป็นเดียวเลยพี่น้อง ยังบ่ล่ะ ไปโอ้ย ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ยังอยู่ครับผมเดี๋ยวมาใกล้น้ำกันพี่น้อง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยปานใด ดินจุจะจุจะจุจะอยู่อ่ะ อึ๊บ จักตัวอุ้ยสองตัวเอามันตัวเดียวผม สองตัวสองตัว นึกว่าตัวเดียว มันหักปลานินออก ติดไม้ข้างบนครับผมเดี๋ยวไม้ก่อนพี่น้อง สองตัวมาแล้วหลังแรก เอาไม้ไป นึกว่าตัวเดียวอุ้ย นึกว่าตัวเดียว สองตัว จักตัวกันเนี่ยสองหรือสามสาม นึกว่าสอง สามครับผมโอ้ เอา 3ตัวครับ หมานมาแล้วพี่น้องมีตัวยังไง แม่ง3ตัว เดี๋ยวบอกจ๋าๆเลยครับผม อู้ สุดยอดเลยครับผมนึกว่ามัน2ตัว สงสัยน่าจะพึ่งเข้าครับเนี่ย หากวันนี้ออกมาตัวหนึ่งโอเคพี่น้องหมานครับบ่อหลังนี่ สงสัยน่าจะพึ่งเข้าบางคนที่แจ้งครับผมเบิ้งกะ ห้อยบ่ทันในบาทปานใดเนาะตัวงามเท่านั้นพี่น้อง ตัวนี้อาจจะโลได้อยู่ นี่น่าจะประมาณ8ขีด9ขีดไล่ๆกันครับผมเนาะ3ตัวนึกว่าแต่แม่นไอ้ตัวเดียวพี่น้องยกเบิ่งมาได้แท้3โอเคครับผมมันหมานมาแล้วพี่น้อง นะพี่น้อง3ตัวผมหลังนี่ขาดออกแล้วหัว นี่ครับ3ตัว หลังแรกเอา ออกมาขาดแล้วก็ออกพ้องนี่แหละกัน เอาเนี้ยมาปะ ตัวแรก ปลานิลเขามากินปลานิลมั้ง3ตัวพี่น้อง ตัวงามเลยครับผม ตัวแรก คุ้มเลยพี่น้อง หลังเดียว นี่คือ หลังเดียว3ตัว คือวัว ตัวที่สอง <laughs> ขอถุงพอดี ตัวที่สองครับผม ซ้ำกันดีเลยครับปลา รอบหลังนี้ สอง ที่ ตัวที่ ออกยากสักหน่อยผมพี่น้อง
แต่ตัวไม่โตนะ
ตัวกำลังดีเลยพี่
ได้ตัวโล
ประมาณ
3 ตัว 3 โลเลย
ครับ ตัวโลนะมันอ้วนนะ พี่ดูหมดยัง
เดี๋ยวลูกนี้ลูกเดียวแหละ ทางนู้นก็ไม่ได้ดูพรุ่งนี้ก็ดู ให้กลับไปเลือกกุ้งยังไม่มีคนเลือก
ฮะพี่น้องตัวกักกักกักอยู่ ตัวละโลได้ครับผมที่เล็กบา เนาะประมาณนี้ครับผมบรรลุนี่ครับผม โลได้3ตัว3โลเลยพี่น้อง คุ้มเลยครับ <laughs> หลังเดียว3ตัวพี่น้อง จังบ่บัดนี้ถุงบ่ ถุงน้อยมากบัดนี้บ่ได้ถุงใหญ่ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันหลังต่อไปครับผมว่าเฮาสิได้หมานบ่พี่น้องติดตามกันครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งกุ้งพี่เล็กครับผม กุ้งไอ้กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งน้อย กี่โลน่าจะได้พี่
มัน6-7 โลได้
กุ้ง นี่เด้อพี่น้อง กุ้งอย่างเดียวเลยครับผมนี่กับปลาน้อยปลาน้อยบ่ละปานไหนแต่ว่ากุ้งนี่หลายครับผม อู้ โดน โคตรเยอะเลย โอเคครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งรอบเฮาพี่เด็กก็สิกลับบ้านแล้วได้ปลาตัวหนึ่ง <laughs> โอเคครับผม มาพี่น้องครับผมรุ่นกันต่อ ปลาเฮากับ3ตัวหลังแรกพี่น้องเดี๋ยวมารุ่นปลากกของเฮานี่สิมีปลาถือบ่ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย2หลังพอดีครับผม หลังนี้ก็เข้าไปหมู่บ้านหมู่ก่อนพูดเดี๋ยวเบิ่งครับผม พี่น้อง หลังนี้ ปลาเขาบ่คือจังห้อยดันๆของผมออกสิครับผม พี่ห้องห้อยต่ำๆดุ้งๆขึ้นไหมหรือว่าคน ผู้หนาแมนครับผมเนาะ มีห้อยเปียกๆครับผมเนาะคือจังปลาเขาพี่น้องหลังนี่ เอามาแล้วครับผม วานปลาเขาเด้นี่ แม่นบ่ ปลาเขาหรือว่าห้อยผู้ใดมายก เปิดขึ้นเบิดจังสี่ไหมปลาเขาแล้วครับผมเบิ่งทรงเหรอ ผมว่านปลาเขานะ หลังนี้ครับผมหลังที่สองเขา แม่นบ่ ปลาเขาหรือว่าอีหยัง อู้แม่นอีหลีพี่น้องปลาเขาครับผม ไปได้แท้อู้ แม่นบ่ยมาจากตัว หนึ่งตัวอู้ตัวงามผม มาแล้วพี่น้องหลังที่สองเขา ของใหม่ เดี๋ยวใหม่ออกก่อน อู้ มาแล้วพี่น้องตัวที่สอง ไว้แถบปลาเขา มาแล้วผม แต้มที่ สองของเรา ไอ้บ่แม่นไอ้หลังที่สองของเขาครับผม เข้ามาแล้ว โอ้มานี่พี่น้องมือนี้ <laughs> โอ้หลังแรกกับสามหลังนี่ตัวหนึ่งครับผมโตซ้ำกันดีครับผมปลามานี่หลุนโลหลุนโลเลยพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวใส่ถุงน้ำกันครับ พี่น้อง หลังที่สองของเฮาครับผมเนาะ ยางลงมาจากบันไดกัน ใส่เลยครับผม เมื่อวานบ่อยากเข้าบันได เงียบๆอยู่มามื้อนี้ก็ แต้มหนึ่งครับผมเนาะ โตงามอยู่ผมพี่น้องโตกำลังดีๆเลยครับผม เนี่ยรุ่นซ้ำกันดีครับผมปลาเท่านี้เฮา ซ้ำกันเบิดเลยปลา รุ่นกิโลครับผมเนาะ9 ขีดนี่สิ ตื่นแท้ จับยากแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ปลาเขา ตัวงามอยู่ครับผม มาแล้วเดี๋ยวใส่ถุงครับผมอยู่ใกล้น้ำงามๆเลย4 แต้มแล้วพี่น้อง <laughs> อู้จวดครับป่ะมือนี้ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆครับผมเนาะ อาจจะได้ตื้มกันอีกบ่ มันๆครับผม4 แต้มแล้ว มาพี่น้องมาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ของเขาถือบ่ มันก็เข้าไป3 ตัวเลยล่ะพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง เป็นห้อย จังปลาเขาเลยครับผมพี่น้อง แสงเขาจักหน่อยนะพี่น้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะผมพี่น้องแต่ว่าผมว่ามันปลาเขาเด้นี่ มีห้อยกระทุ่งกระทุ่งครับผมเปียกๆไหม ผมว่าปลาเขาครับผมหลังนี้ จักสีจักโตเท่านั้นแหละจักสีโตใหญ่บ่ หรือว่าสิรุ่นซ้ำถึกๆนี่บ่รุ่นโลนี่บ่ครับผม ปลาเขาครับผมหลังนี่ ที่ไหนกับปลาเขาแท้ เปียกหมดเลยพี่น้องเห็นบ่นี่เป็นโป่งๆขึ้นครับผม ห้อยปลาดันเนาะ และปลาถือรอบมันจังซี่พี่น้อง สิกระทุ่งเนี่ย เห็นบ่ครับผม เปียกห้อยดงห้อยดันหมดเลยนี่แม่นบ่ ใส่ละตัวปลา คือบ่เห็น คือบ่เห็นตัวปลา พี่น้อง ขาดบ่ ออกพวงใดวะ ยังห้อยปลาเขาอยู่ไหม เปียกๆเนี่ยผม มันปองขาดออกบ่นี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 ่พี่น้อง เนี่ย ปองขาดครับผมเนี่ย ขาดเต็มเลยพี่น้อง เนี่ย ออกนี่บ่นี่ บ่ได้เอาเสียกมามัดผม โอ้ยแม่นครับผมออกปองขาดเต็มเลยพี่น้อง กระบาลปลาถือเปียกๆนี่ ห้อยปูงสิละผมขาดเต็มเลยพี่น้องโอ้พี่นะ บ่สิไปใส่เนาะ นี่เนาะ ปองขาดผมพี่น้องโอ้ผมกระบาลปลาขาดเปียกๆพี่น้อง ปองขาดหลายผม โอเคผมสงสัยน่าจะออกปองขาดไปแล้วครับผมเนาะหลังนี้ บ่ได้โตนะครับผมเนาะโอเคพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปปลาออกปองขายครับผมเดี๋ยวค่อยเอาเสียกมาสอบมันครับผมเดี๋ยวติดตามกันครับ นะพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม ว่าหาผมกระวานปลาเขาแล้วหลังนั้น ขาดครับผมเนาะ เราสิโตบ่ใหญ่ผมสิรุ่นโลนี่แหละ น่าจะเขาอยู่ประมาณโตหนึ่งครับผมเนาะ ฟองขาดหลายห้อยกระทุงกระทุง เบิ่งหูเลยว่าปลาเขา หลังนี้เขาบ่ หลังนี้บ่เข้าครับผมเนาะ ยังไม่เข้ายังไม่เข้าใส่นี่แหละ เดี๋ยว ทางดีๆเดี๋ยวมันก็ต้องมาแล้วผมพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวให้เบื้องหลังต่อไปพี่น้อง นะพี่น้องเอามาลุ้นกันต่อครับผม หลังสุดท้ายของเฮาแล้วล่ะ ตรงนี้ก็สิถือบ่ได้ครับผมนี่ มันบ่เปียกแหมผมพี่น้องปลาคือสิบ่เข้าเด้อนี่ผมว่านี่ หลังนี้ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก็ได้พี่น้องเป็นแห้งๆนะผมเนาะ ปลาเข้ากันคือจังเฮาเห็นอยู่ทุกรอบแล้วพี่น้องหลังนี้ เปียกๆแล้วผมนี่ แห้งคอรอพี่น้อง ปลาบ่เข้าครับหลังนี้ มันบ่เปียกโอเคครับผมรอบห้องกับเบิดแล้วพี่น้อง วันนี้เขาก็ได้มา4ตัวครับผมเนาะเดี๋ยวเขาจะไปสั่งกิโลปลาที่บ้านกับผมว่า ปลา4ตัวมันเขาจะได้จากกิโลครับผมเดี๋ยวติดตามกันครับผม โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเขาสิมาสั่งปลากันว่า เช้านี้เขา สิได้ปลาจากกิโลครับผม ปลาเขาได้มาทั้งหมด4ตัวนะครับผมเนาะ เข่าหลังหนึ่ง3ตัวพี่น้องหมานแห้งครับผมเนาะหลังเดียว คุ้มเลย หลังเดียว3ตัว จะโตรุ่นใส่ตัวกันนะครับผมปลา งามครับ สำคัญดีครับปลาเช้านี้ หลุดโลหลุดโลทั้งนั้นนะครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาสั่งกันครับว่าเราเสียทั้งหมดจากกิโล ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกของเรา ตัวใหญ่นี่แหละก็มูนี่จากโลนี่ ตัวแรกโอ้ โลซีพี่น้องโลซีเกือบโลหาครับผมเนาะ โลซีกับโลหาเลยตัวแรกของเขาตัวใหญ่ครับผม โลซี ใช้ได้อยู่พี่น้อง อยู่นี่ก่อนเข้าแถวตัวต่อไป ตัวนี้ เกือบโลผมพี่น้องบุรุษนี่ผม9ขีด ตัวที่2ของเขา9ขีดครับผม9ขีดตัวต่อไป ตัวนี้ โลอยู่ โล1ขีด โล1ขีด3ตัวแรกได้นี่ โล1ขีด โล4โล1ขีด9ขีด แล้วก็ตัวนี้เป็นไง ท้าย โลบ่ เกือบโลพี่น้องอีกน้อยเดียว9ขีด มานี่พี่น้อง9ขีด เกือบกิโลครับผม น้อยเดียว ซูซีก็เล็กปลา มัน อ้วนๆทั้งนั้นครับผม ปลามัน ปลาบอดนี่ <coughs> นี่ครับผม ปลาเฮาสองนี่พี่น้อง ใส่ได้นะครับ4ตัว <coughs> 4ตัว4ตัว นี่จะตัวรุ่นงามๆผมเนาะนี่ก็โล4โล1 9ขีด2ตัวโอเคครับผมตอนนี้ครับมันมาที่เก่าแล้วพี่น้อง ยังมีความหวังมาฝากพี่ฝากน้องครับผม วันนี้บริษัทขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ